ถ้าพูดถึงเพศทางเลือกก็ประถมก็จะมีเยอะกว่ามัธยมนิดนึง ส่วนมัธยมก็จะมีหนูแล้วก็เพื่อนอีกคนนึง ถ้าถามหนูในเรื่องแรงกดดันในโรงเรียน ในตอนนี้แทบจะไม่มีเลย มีเพื่อนแบบคอยสนับสนุนคุณครูก็ให้ความสนับสนุนเราในสิ่งที่เราเป็น
เขาก็จะเป็นสีสันของห้องเนาะเขาก็เห็นเขาก็ happy กับเพื่อนอยู่ แต่อาจจะเป็นเรื่องความมั่นใจในตัวเองอะ
แต่ถ้าย้อนไปเมื่อตอนเด็กๆ มันก็จะมี แรงกดดันบ้างค่ะ การโดนล้อ ก็จะมีเพื่อนผู้ชายมาสงสัยเราว่า เอ๊ะ เป็นผู้ชายทำไมต้องเล่นกับผู้หญิงด้วย ทำไมต้องแบบว่าเอาตุ๊กตามาเล่นเหมือนผู้หญิง บางคนก็จะมอง เราแปลกๆด้วยสายตาค่ะ
คือเพศสภาพหรือกลุ่มน้องๆ LGBT เนี่ยเป็น กลุ่มเพศสภาพที่ถูกรังแกและถูกบูลลี่หนักมากนะในปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราตามไม่ทัน นะครับกับปัญหาพฤติกรรมของเด็กวัยรุ่นเนี่ย คือเราไม่มีการสอนเรื่องสิทธิมนุษยชน ไม่มีการสอนเรื่องเพศสภาพ เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนเรื่องเพศสภาพจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องถูกยกขึ้นมาในห้องเรียนนะและอธิบายและทำความเข้าใจอภิปรายแสดงความ